Speed Shutter นะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ลังเลกำลังจะซื้อ เอ เจ็ดสาม หรือ เอ เจ็ด ซี ดี เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น feature ที่จะต้องคำนึงถึงนะครับ เรื่องของ Speed Shutter นะ ตัว เอ เจ็ด ซี เนี่ย มันสามารถดัน Speed Shutter ได้แค่หนึ่งทับสี่พัน นะครับ ส่วน เอ เจ็ดสาม เนี่ย สามารถปรับ speed ได้ถึง หนึ่ง ต่อ แปดพัน ถ้าสมมุติว่าเราใช้ f หนึ่งจุดสี่ ถ่ายกลางแจ้งเนี่ย มันจะต้องใช้ speed เท่าไหร่ อันนี้ขนาดผมปรับ ไอ เอส โอ ร้อยแล้วนะ ถ้า หนึ่ง ต่อ สี่พัน จะได้แสงประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ ถ้าเป็น หนึ่ง ต่อ แปดพัน จะได้ประมาณนี้ โอเคปะอันนี้คือ แปดพัน อันนี้คือ สี่พัน หลุดหน่อยๆอ่ะ เออ อันนี้คือ หนึ่งจุดสี่ นะ ถ้า หนึ่งจุดแปด อ่า หนึ่งจุดแปด ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้า หนึ่งจุดสอง อ่ะ หลุดแน่นอนครับ ถ้าจอ flip ก็ไป เอ เจ็ด ซี ได้นะครับ